สวัสดีนะฮะ สวัสดีวันนี้เวฟร้อยสิบไอ อาการนะจะมาแชร์ประสบการณ์งานซ่อมเกี่ยวกับ เวลาเรากำเบรกมือเนี่ย นี่ เวลาเรากำเบรกมือมันจะสะดุดนะครับ เวลากำเข้ามามันจะเป็นตึกตึกตึกมันมันไม่ลื่นเข้าไปเลยนะฮะมันจะ มันเบรกได้ แต่เบรกมือที่เราเนี่ยกำเข้าไปเนี่ยมันจะสะดุดแบบว่าเวลาเรากำมา โดยปกติเราจะกำปื๊บปื๊บปื๊บเข้าไปง่ายๆเลยอันนี้เรากำเข้ามามันจะสะดุดตึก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 กว่าจะเข้าได้นะครับ สมมุติเรากำปึ๊กมาแบบนี้กำเข้ามาแบบนี้อย่างง่าย อาการมันก็จะเป็นแบบนี้ปึ๊ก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 มันเป็นพักเป็นพักนะฮะกว่าที่ จะ กว่าที่จะเข้าไปได้ นี่สาเหตุ อันนี้มันสึกนะครับนี่ ตรงที่มือเบรกมันสึก เดี๋ยวเราต้องเอาตะไบนะครับแตกใหม่เพื่อให้มันมนๆหน่อย เวลาเรากำนะฮะมันจะได้ลื่นนะครับ นี่ฮะ เราเอาตะไบแต่งนะฮะให้มันมนๆนะครับให้ตัวนี้นะฮะมันมนๆนี่ตรงที่ขาวๆเนี่ย ที่แรกนะครับมันเป็นเหลี่ยมนะฮะ เดี๋ยวกล้องยังไม่โฟกัสนะครับเนี่ยที่แรกมันเป็นเหลี่ยมเราก็ทำสีขาวๆเนี่ยตะไบให้มันเป็นมนๆๆ อืม เนี่ย เราเอาตะไบแต่งนะฮะ นี่ ให้มันมนๆ นี่ให้มันมนๆ หลังจากนั้นก็เอากระไดเอ้กระดาษทรายนะครับขัด ขัดให้หน้ามันเรียบนะครับ แล้วค่อยประกอบกลับเข้าไป ก่อนที่จะประกอบก็เอาจระบีชโลมนิดหน่อยนะฮะ นี่จระบีของเรา เอาจระบีเบรกใส่ นี่ฮะกล้องก็ไม่โฟกัสจังเลย ดูนะครับอันนี้ปกติแล้วนี่นะฮะเวลาเรากำ เวลาเรากำ ปั๊บ ปั๊บมันจะลื่นเข้าไปทันทีนะครับมันจะลื่นเข้าไปทันที นี่มันจะลื่นเข้าไปทันที แต่ก่อนหน้านี้อาการมันเวลาเรากำแรงๆเหมือนอันแบบนี้นะฮะ มันก็จะสะดุดตึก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 กว่าจะจำนะครับกว่ามันจะเบรกได้ เวลาเรากำปื้อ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 มันจะสะดุดเข้าไปแบบนี้แต่นี่มันลื่นแล้วนะฮะ ผ่านนะครับก็ส่วนมากอาการที่พบก็จะเป็นประมาณนี้อีกหนึ่งอาการนะครับที่เอามาฝากกันในวันนี้